ธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติ คือกรอบและแนวทางในการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์การดำเนินงานด้านสุขภาพของประเทศ ของสังคม ของชุมชน โดยการมีส่วนร่วมจากหลายฝ่าย ทุก ห้า ปีต้องมีการทบทวนเพื่อให้ทันสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง ธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติ ประกาศใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีการนำไปใช้อ้างอิงในการจัดทำแผนหรือนโยบายที่สำคัญ เช่น แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด แผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด เป็นต้น นอกจากนี้ ธรรมนูญสุขภาพฉบับนี้ยังเป็นต้นแบบทางความคิดให้ชุมชนต่างๆทั่วประเทศ นำไปทำธรรมนูญสุขภาพเฉพาะพื้นที่ ซึ่งมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับปัญหา เหมาะกับชีวิต วัฒนธรรม ของแต่ละชุมชน ทั้งในระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และจังหวัด
ในฐานะที่ได้มาคลุกคลีอยู่กับ สำนักงานสุขภาพแห่งชาติเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าธรรมนูญสุขภาพเนี่ยถ้ามองเนี่ยในมุมของผมเนี่ยก็เป็นกลไกนะ ที่จะเป็นการขับเคลื่อนในเชิงนโยบายนะครับ ซึ่งก็มีสองระดับด้วยกัน นโยบายในระดับชาตินะครับซึ่งเป็นการมองภาพของสุขภาวะเป็นแบบองค์รวมนะครับ กับนโยบายในระดับล่างลงมาก็คือในระดับของชุมชนท้องถิ่น ที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะขับเคลื่อนสุขภาวะของคนในชุมชนของตนเองนะครับ
จากการที่ได้เป็นคณะกรรมการก็ ยินดีมาร่วมคิดร่วมทำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของ คนในประเทศเรา อันนี้ก็เป็นนกลไกหนึ่งที่มีประโยชน์ ก็ที่เห็นชัดเจนเนี่ยก็คือในชุมชนเนี่ยมีความกระตือรือร้นในการที่จะดูแลสุขภาวะของชุมชน ก็คือจะได้ประโยชน์ร่วมกันในชุมชนครับ
ผมเนี่ยเป็นคน เป็นคนกรรมการ ทำธรรมนูญนี้ขึ้นมาโดยตรงเลย ที่ถามเมื่อกี้ว่ามันได้เกิดประโยชน์อะไรหรือเปล่าเนี่ยมันเกิดประโยชน์มากด้วย ธรรมนูญสุขภาพ ว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติเนี่ย มันก็เหมือนกรอบใหญ่ๆ กรอบใหญ่ๆว่าควรจะไปทางนี้ ไอ้กรอบเนี่ยนะฟังมาจากทุกคน ฟังมาจากผมเป็นกรรมการ เริ่มทำธรรมนูญนี้ฟังมาจากทุกฝ่ายเลยแล้วฟังมาจากทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นกรอบอันนี้เป็นกรอบที่มาจากส่วนใหญ่ ยิ่งเป็นธรรมนูญสุขภาพเฉพาะพื้นที่ ผมแตกประเด็นไปนะนี่มันกรอบใหญ่นะ ถ้าเป็นธรรมนูญ ว่าด้วยระบบสุขภาพเฉพาะพื้นที่เช่นชะแล้เช่นอะไรต่างๆเนี่ยเขาคิดของเขาเองขึ้นมานะ จากการคิดของเขาเองขึ้นมาเนี่ยเขาคิดกรอบของเขาเองขึ้นมาเมื่อเขาคิดกรอบของเขาเองขึ้นมาเขาก็ทำตามกรอบของเขาเนี่ยมันประโยชน์เป็นตรงนี้มันจึงไม่มี ไม่มีฝ่ายค้านอ่ะเพราะว่ากรอบนี้มันคิดมาเองทำเอง ของเขาเองโดยตัวเขาเองเพราะฉะนั้นมันได้ประโยชน์
ส่วนของเป้าหมายของ การจัดทำธรรมนูญนะครับต้องต้องนำเรียนว่าอยากให้ทุกๆคนได้เข้ามามีส่วนร่วมครับ ประชาชนทุกคนของอำเภอสูงเม่นน่าจะเข้ามามีโอกาสที่จะมาร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมประชุมร่วมคิดร่วมตัดสินใจร่วมทำและร่วมแก้ปัญหาแล้วก็ร่วมรับผลประโยชน์ร่วมกัน
ผมก็คือว่าเป็นคณะกรรมการในธรรมนูญสุขภาพก็ได้เล็งเห็นว่าธรรมนูญสุขภาพฉบับเนี้ยเป็นฉบับที่ดีต่อชุมชน ผมก็เลยคิดว่าตัวผมเนี่ยเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ว่าดูดกินเหล้าสูบบุหรี่ หลังจากที่มีธรรมนูญสุขภาพเกิดขึ้น ผมก็คิดว่าตัวของเราต้องเป็นต้นแบบ ต้นแบบคือต้นแบบให้ครอบครัวก่อน คิดจากครอบครัวก่อนว่าเราเลิกเหล้าเพื่อครอบครัว หลังจากที่มีธรรมนูญสุขภาพก็ทำให้คนลดละเลิกเหล้าไปได้เป็นส่วนหนึ่ง
ธรรมนูญเราก็เข้าก็เข้าสู่สี่มิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีแนวคิดคือคนตำบลเปือยอยู่ดีมีแหงฮักแพงแบ่งปันสร้างสรรค์เฮียนหูนะครับอยู่เย็นเป็นสุขทั่วหน้าก็เข้าสี่ประเด็นนะครับอยู่ดีมีแหงก็คือเข้าด้านร่างกายนะครับร่างกายก็ถือว่ามีความแข็งแรงนะครับฮักแพงแบ่งปันก็เรื่องจิตใจนะครับจิตใจเราเรามีแล้วก็แบ่งปันเพื่อนเช่นกองบุญสวัสดิการไทยบ้านอย่างนี้นะครับแล้วก็สร้างสรรค์เรียนรู้ก็คือเรื่องของการที่เรามีการศึกษาเรียนรู้อยู่เรื่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหอใจข่าววิทยุชุมชนเราก็มีการสร้างสรรค์เรียนรู้ตลอดเพื่อสังคมเราอยู่เย็นเป็นสุขอันนี้ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ เราต้องพัฒนาท้องถิ่นของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับโดยการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกคนนะครับ
ในปัจจุบัน ธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพได้ใช้งานมาเป็นเวลา ห้า ปี ซึ่งตามพระราชบัญญัติกำหนดให้มีการทบทวนและปรับปรุง เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลง
ธรรมนูญว่าด้วยสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเราใช้มาห้าปีแล้ว คนเราเนี่ยก็เติบโตไป เดี๋ยวนี้นะประชากรไทยทั้งหมดเนี่ยนะมันเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือ เด็กน้อยลงแล้วนะ คนอายุมากสูงเยอะขึ้นนะ ประชากรระหว่างกลุ่มต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะ พอเปลี่ยนแปลงเนี่ยธรรมนูญเนี่ยก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงคือทบทวน ทบทวนให้มันดีขึ้น จะทบทวนเรื่องอะไรอ่ะ ผมว่าทบทวนที่สำคัญที่สุดต้องทบทวนว่า เมื่อประชากรเปลี่ยนแปลงในกลุ่มอายุมันมีการเปลี่ยนแปลงเราต้องทบทวนเรื่องนี้ให้ดี โดยโดยง่ายๆที่เห็นชัดเจนคือเมื่อมีผู้สูงอายุมากขึ้น สุขภาพเรื่องผู้สูงอายุนี่จะทำยังไง Long term care long term care หมายความว่าการดูแลระยะยาวของผู้สูงจะทำอย่างไง อันนี้จะต้องทบทวน ดังนั้นจึงจะต้องมีการทบทวนเป็นสิ่งสำคัญ
ธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพ คือกระบวนการที่ช่วยเปลี่ยนเจตนารมณ์ร่วม กลายเป็นพลัง ผลักปัญหา ผ่านพ้นวิกฤต กลายเป็นการพัฒนา เพียงนำธรรมนูญสุขภาพไปใช้เป็นเครื่องมือ ชวนทุกคน ทุกภาคีเครือข่าย มาเรียนรู้ร่วมกัน ท่ามกลางการปฏิบัติ ลงแรง ร่วมใจ และร่วมมือ เพื่อไปสู่ระบบสุขภาพที่เราปรารถนาร่วมกันในวันข้างหน้า